ข้ามถนนไปซื้อผัก ข้ามถนนไปซื้อผักร้ายข้ามถนนอยู่วันเนี้ย <laughs> วันก่อนฝนตกเฉอะแฉะก็ร้ายข้ามถนน วันนี้ก็ร้ายข้ามถนน อีกสามนาทีสองหนึ่งไป go ปึ๊บ ข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็นตลาดตลาดวัดแขก อ่าเมื่อกี้จังหวะ จังหวะไฟมันจะได้ไงเราก็เลยข้ามมาฝั่งนี้เลย ไม่ได้ดูไม่ได้ดูฝั่งนู้นเลย อืม ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดแขก เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น อ่ะฝั่งนู้นวัดแขก อ่าวัดแขกจ้า ฝั่งที่เห็นนู้นก็คือวัดแขกนะคะ วันนี้แดดร้อนรีบเดินข้ามมาหาหลบหลบหลบลมหลบแดด นะเพื่อนๆนะ เข้าไปข้างในนี่เพลงเยอะ <laughs> วันนี้เอาบรรยากาศข้างถนนสีสันสวยงามของตึกแล้วก็กำแพงนะจ๊ะ อีกห้านาทีอู้ตรงนี้เขาจัดระเบียบดีมากเลย หรือว่าเป็นเพราะวันจันทร์ เนี่ยชิดเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะได้มีทางเดินกว้างๆนะ นี่ร้านร้านนี้ร้านเอ่อเครื่องดื่มสุขภาพ งาดำ น้ำเต้าหู้ น้ำฟักทอง สักถุงไหม <laughs> สักถุงไหมแล้วก็กาแฟนู่นกาแฟ จะรับรับน้ำนี่สักถุงเอาน้ำอะไรดีลูกเดือยไหม ถั่วเขียวก็มีนะ อืม ถั่วเขียวลูกเดือย เอ่อ อะไรอีกนะ อ๋อ
ไม่ต้องการ ไม่ว่าขวดไม่รู้สวยไหนอ่ะ
อื มน้ำถั่วถั่วถั่ว
เอาเครื่องมาของมือ
ถั่วถั่วถั่ว อันนี้ผสมใช่ไหม อันนี้ผสมใช่ไหม อะไรบ้างคะอันนี้
ต้องกับคุณพัดทองงาน
อ่าอันนี้ถุงหนึ่ง
ขายดีนะคะ ตัวนี้เหลือถุงเดียวแล้วจ้ะ เทขายหน่อย หลอดไหมคะ
ตอบไม่เอามั้ยตอบไม่เอาเดี๋ยวไปกินที่บ้านถุงเท่าไหร่ลูก
ค่ะ
เนี่ยเพื่อสุขภาพเลยขายดีด้วยเขาบอก ตัวนี้เหลือถุงเดียวด้วยเนี่ย
แยกไข่เครื่องสอง
ไอ้ที่ที่ลอยๆนี่คือไข่เหรอ
นี่มีขายละ
ฮะ
ค่ะ
ทำ คืออะไรอ่ะ <laughs> แต่น่ากินเออ ถุงละสิบห้าบาท ใช่ป่ะ ทำไมทอน ทำไมทอนแปดสิบห้าเออถูกแล้ว <laughs> โอ้ยยายคนนี้แกขายปูดิ ปูแกตัวใหญ่ใหญ่ อ๋อวันนี้เป็นวันจันทร์เขาก็เลยชิด ชิดขอบเข้าไปได้อยู่แต่ว่าต้องชิด ต้องชิดหน้าบ้านตัวเองอย่ามาลงถนนใช่ไหมวันนี้วันจันทร์อ๋อ แล้วไปหาซื้อผัก ซื้อผักมีร้านนี้ผลไม้เยอะ ผลไม้เยอะเพราะว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้คือวัดแขกคนก็จะข้ามไปไหว้วัดแขก ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจอีกสองสามนาทีเดี๋ยวย่าก็ลงแล้ว เลิฟเลิฟจ้าได้น้ำผลเอ้ยน้ำ น้ำซุปซุปอะไรนะเขาเรียกเมื่อกี้ เอ่องาดำแล้วก็ฟักทอง แล้วก็อะไรนะเหลือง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 ก็คือฟักทองเออฟักทองงาดำแล้วก็ไม่รู้อะไรแหละร้อนๆปั่น รวมกัน อร่อยชื่นใจสิบบาท เดี๋ยวไปดูข้างในกันนี่คือซอยวัดแขกในวันจันทร์นะ วันจันทร์เขาไม่ค่อยให้วางของไง คนก็จะใช้วิธีเปิดท้ายเออนี่ ท้ายรถท้ายรถอุ้ยแกงส้ม แกงส้มที่บ้านมีแล้วถุงหนึ่งเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้กิน เมื่อวานเมื่อวานย่าไปแถวเอ่อ แถบศิริราชเลยได้ อันนี้มาอ๋อนี่เขาเขาพานักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มมา นักท่องเที่ยวก็จะมากับกลุ่มทัวร์แล้วก็ ชิมอาหารเออจะมีไกด์พามา แนะนำ อาหารไทย ดีค่ะดีน่ารักน่ารักส่งเสริมการท่องเที่ยวเนาะ อ้าวกล้วยหวีละสิบห้าก็มีมะนาว แบบลูกยี่สิบ เราเดินดูตรงนี้กันนะนี่ก็มีตลาดสดด้วยนะแล้วในนี้ก็มีมัสยิดด้วยอ่ะเออ มัสยิด มัสยิดอิสลาม ข้าวเหนียวมะม่วง ของกินของกินของกิน อันนี้มี ขนมจีบ ปลาทอดฮอทดอก ขนมไทยคุณยาย ข้าวต้มมัดมัดเท่าไหร่